สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดน้อยกัน ซึ่งตลาดน้อยแห่งนี้สามารถเข้าได้หลายทางด้วยกัน แต่เราจะมาตั้งหลักที่ซอยเจริญกรุง 22 ถึงแล้วค่ะ เจริญกรุงซอย 22 เราเดินเข้าไปในซอยนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สังเกตเจริญกรุง 22 ตลาดน้อย ย่านเก่าแก่ในเขตกรุงเทพมหานคร เกิดขึ้นจากการขยายตัวทางการค้า ของสำเพ็งในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งแต่เดิมในย่านนี้มีชุมชนชาวจีน ตั้งบ้านเรือนริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้ว เมื่อการค้าขายคึกคัก จึงเกิดเป็นตลาดที่ชาวจีนเรียกกันว่า ตลาดเกียะ หรือตลาดน้อยนั่นเอง ยินดีต้อนรับชุมชนชาวตลาดน้อย ชมภาพสวยๆไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ และนี้ก็คือร้านกาแฟ ร้านกาแฟที่มีชื่อเสียง เราก็จะเดินให้สุดซอยนี้ เมื่อเดินสุดซอยแล้วก็จะไปเจอท่าน้ำ เราก็จะแอ๊กแอ๊กถ่ายรูปเหมือนเดิม กลับจากท่าน้ำแล้วเราเดินออกมา เจอซอยแรกเลี้ยวซ้าย จะเจอบ้านริมน้ำและก็โซแห่งไทยคราวหน้าค่อยมากันนะคะ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือรถคันนี้เฟียต500 ไหว้พระหมอ ศาลเจ้าโจวซือกง ให้คุ้มครองดวง ด้านสุขภาพ ไม่ป่วยไม่ไข้ ศาลเจ้าเก่าแก่โจวซือกงอายุกว่า 200 ปีย่านตลาดน้อย เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวจีนฮกเกี้ยน ส่วนใหญ่มาขอพรคุ้มครองสุขภาพและเป็นสิริมงคล และนี้ก็คือบรรยากาศภายในศาลเจ้าแห่งนี้ การทำขนมตุ๊บตับ เราเดินไปในซอยนี้กันว่ามีอะไรกันบ้าง และแล้วเราก็เจอการทำขนมตุ๊บตับ ตุ๊บตับ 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 ตุ๊บ เราเข้ามาด้านในอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำบุญ ศาลเจ้าโจวซือกง หลังจากนั้น เราก็เดินตามทางตามซอยไปเรื่อยๆ เดินไปอีกหน่อยหนึ่งเลี้ยวซ้าย ไปเจอท่าน้ำภาณุรังสี เราก็เดิน เราก็ยืน ถ่ายรูปแอ๊กแอ๊กแถวนี้อยู่สักพักหนึ่ง ถ่ายรูปพอสมควรแล้ว เหลือบไปเห็นประตูเล็กๆเปิดอยู่ นี่คือประตูวัดประทุมคงคาวรวิหารนั่นเอง และแล้วเราก็เข้าไปในวัดนี้เลย วัดแห่งนี้ก็เก่าแก่ไม่เบา วัดประทุมคงคาตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ขวางพระนคร ถนนทรงวาดติดกับถนนสำเพ็ง แขวงสัมพันธวงศ์ เดิมชื่อวัดสำเพ็ง ตามชื่อถนนหน้าวัดต่อมาในรัชกาลที่หนึ่งพระราชทานใหม่ว่า วัดประทุมคงคา เดินออกจากวัดนิดหน่อยก็ไปเจอ เขากำลังเชิดสิงโตอยู่พอดีเลยถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม